สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายนค่ะ Easy Money KTAM Daily Strategy สัปดาห์นี้ ชี้สภาพคล่องกลับคืนสู่ตลาดการเงินโลก หลังประธานเฟดนิวยอร์กเสริมความเชื่อมั่นว่าเฟดน่าจะหั่นดอกเบี้ยเดือนหน้า ความเห็นส่วนตัวนักกลยุทธ์ KTAM ค่ะ ฟองสบู่ AI ซึ่งโป่งพองมายาวนานประมาณ 3 ปี น่าจะแตกแล้ว นโยบายการเงินของเฟดมีอิทธิพลน้อยลงต่อทิศทางราคาสินทรัพย์ เพราะ AI อาจกลายเป็นปัจจัยเงินฝืดเชิงโครงสร้างระยะยาว Easy Money เงินง่ายๆ จากนโยบายผ่อนคลายของธนาคารกลาง น่าจะกลับเข้ามาแสวงหาผลตอบแทนในตลาดการเงินโลก จนกว่าความเสี่ยงใหม่จะเข้าสู่จุดโฟกัส โดยจับตา 2 ปัจจัยเสี่ยงจ่อสะเทือนอำนาจคุณทรัมป์ซึ่งอาจสำคัญกว่าเฟดค่ะ 1. คดีภาษีศุลกากร ซึ่งยังไม่รู้วันตัดสิน นักกลยุทธ์ KTAM ไม่ค่อยสนเรื่องคืนเงินงบขาดดุล แต่ถ้าคุณทรัมป์แพ้คดีแล้วถูกมองว่าสูญเสียอำนาจต่อรอง ประเทศต่างๆ จะยังยึดข้อตกลงที่ทำกันไว้หรือไม่ ดีลลงทุนซึ่งเคยใช้ปั่นราคาหุ้นเทค AI พุ่งทะยานขึ้นมาถึงจุดนี้ก็จะเผชิญความไม่แน่นอน 2. เลือกตั้งกลางเทอมปลายปี 2026 ณ จุดหนึ่งไม่ต้องรอถึงเลือกตั้ง ถ้าตลาดกังวลว่าริพับลิกันอาจกลายเป็นเสียงข้างน้อย รัฐบาลคุณทรัมป์อยู่ในสภาพ lame duck กระตุ้น demand ยาก เพิ่มความเสี่ยง deflation ก็อาจเกิดกระแสเทขายสินทรัพย์ครั้งใหญ่ทั่วกระดาษได้ นักกลยุทธ์ KTAM เลือกลงทุนหุ้นจีนเป็นหลัก เพราะการเมืองจีนน่าจะมีความต่อเนื่องมากกว่าสหรัฐ ขณะที่ราคาและความคาดหวังในตลาดหุ้นจีนก็ยังไม่ไปไกลเท่าสหรัฐค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ SET Index ปิดไปที่ 1,252.73 จุด ลบ 0.13%มูลค่าการซื้อขาย 41,791 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งออกข้างกรอบจำกัด รับจิตวิทยาเชิงบวกจากโอกาสเฟดลดดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม แต่ยังขาดปัจจัยใหม่ขับเคลื่อนดัชนีให้ไปต่อและ volume เบาบาง ส่วนทางฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 50,131 ล้านบาทนโยบายพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.38%ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน 0.04%ค่ะ ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวันนี้ที่ 32 บาท 49 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวในกรอบแคบมากเพียง 5 สตางค์ โดยสกุลเงินในภูมิภาคยังเคลื่อนไหวแบบไร้ทิศทาง ซึ่งมีทั้งที่แข็งค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์และอ่อนค่าเมื่อเทียบกับดอลลาร์ ส่วนทางฝั่งของเอเชียเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกเล็กน้อย โดยดัชนีฟื้นตัวหลังจากที่ร่วงลงในช่วงแรกขานรับรายงานข่าวที่ว่าสหรัฐกำลังพิจารณาอนุญาตให้บริษัท NVIDIA ขายชิป AI รุ่น H200 ให้กับจีน ขณะที่นักลงทุนจับตาการประชุมคณะทำงานว่าด้วยเรื่องเศรษฐกิจของจีนในเดือนหน้า เพื่อหาสัญญาณบ่งชี้เกี่ยวกับนโยบายใหม่ๆ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,836.77 จุด บวก 0.05%ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นปิดทำการเนื่องในวันขอบคุณแรงงานค่ะ ส่วนดาวโจนส์ตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์โดยปรับตัวขึ้นต่อเนื่องจากเมื่อวันศุกร์ เนื่องจากนักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคม ซึ่งมุมมองบวกดังกล่าวค่ะได้ช่วยบดบังปัจจัยลบ จากความกังวลเกี่ยวกับมูลค่าหุ้นที่สูงเกินไปในกลุ่มเทคโนโลยี ดาวโจนส์ปิดที่ 46,448.27 จุด บวก 0.44% S&P 500 ปิดที่ 6,705.12 จุด บวก 1.55%และ NASDAQ ปิดที่ 172.01 จุด บวก 2.69%ค่ะ ทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปปิดบวกในวันจันทร์ด้วยรับแรงหนุนจากหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีที่ฟื้นตัวขึ้น หลังบรรยากาศการซื้อขายดีขึ้นจากความคาดหวังมากขึ้นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในเดือนธันวาคม ขณะเดียวกันค่ะนักลงทุนยังจับตาความคืบหน้าของแผนสันติภาพยูเครน CAC 40 ปิดที่ 7,959.67 จุด ลบ 0.29% DAX ปิดที่ 23,239.18 จุด บวก 0.64% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 9,534.91 จุด ลบ 0.05%ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐอ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลหลักๆ โดยปรับตัวลงตามอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ เนื่องจากมีกระแสคาดการณ์เพิ่มขึ้นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคม ส่วนสัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์เพิ่มขึ้นมา 1.34%ปิดที่ 58 ดอลลาร์ 84 เซนต์ต่อบาร์เรลขานรับความหวังที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคม ซึ่งจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจและความต้องการใช้น้ำมัน นอกจากนี้ค่ะราคาน้ำมันยังได้รับแรงหนุนจากความไม่แน่นอนว่ารัสเซียจะบรรลุข้อตกลงสันติภาพกับยูเครนเพื่อยุติสงครามหรือไม่ ส่วนฝั่งของเบรนท์ค่ะบวก 1.29%ปิดที่ 63 ดอลลาร์ 37 เซนต์ต่อบาร์เรล ส่วนสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์โดยได้รับปัจจัยหนุนจากการที่นักลงทุนมีความเชื่อมั่นมากขึ้นว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคม ขณะที่นักลงทุนจับตาการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐในสัปดาห์นี้ เพื่อหาสัญญาณที่ชัดเจนเกี่ยวกับแนวโน้มนโยบายการเงินของเฟด สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนธันวาคมบวก 0.36%ปิดที่ 4,094 ดอลลาร์ 20 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และปัจจัยที่ต้องติดตามในวันนี้ค่ะ ตัวเลขการจ้างงานภาคเอกชนรายสัปดาห์จาก ADP ดัชนีราคาผู้ผลิตเดือนกันยายน ยอดค้าปลีกเดือนกันยายน และดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคเดือนพฤศจิกายนจาก Conference Board สหรัฐ นี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ Krungthai Asset Management กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้กับดิฉันวรวรรณตินลาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ